ค่ะ เออ
<laughs>
เรียบร้อยเออ เออสร้างบ้านได้
ฮะ ครับ
สร้างบ้านได้
<laughs>
โอเค
แม่ขอถามหน่อย มีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
เออเออดีดีใจ
ดีใจนะครับ
ไม่ท่วม
พี่โบมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจเนาะพี่โบทำธุรกิจอะไรนะครับ เปิดร้านอะไรครับพี่โบครับ
ของพี่โบเปิดร้านประดับยนต์ค่ะ
อ๋อทำที่ไหนครับพี่โบ
อยู่สันทรายซอยหกค่ะ
สันทรายซอยหกทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีแอร์ฟิล์ม
ครับ
เครื่องเสียง
อ่า
รีโมทกันขโมย แล้วก็ประดับยนต์ทุกชนิดเลยค่ะ
ประดับยนต์ทุกชนิดเลย
ใช่
ครับผมแนะนำลูกค้าหน่อย ถ้าเกิดไปร้านพี่โบเนี่ยไปยังไงอยู่ซอยไหนอะไรยังไง
ก็ เข้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นถนนหมูแดงไปเนาะ
ครับ
เอ่อซอยก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดสันทรายเนาะซอยหก
ครับผม
ไม่งั้นก็ปักหมุดไปเลยค่ะ ร้าน เค แอนด์ เค ประดับยนต์ค่ะ
ร้านอะไรนะบอกอีกทีนึง
เค แอนด์ เค ประดับยนต์ค่ะ
เค แอนด์เค ประดับยนต์นะครับ ท่านไหนจะไปใช้บริการร้านพี่โบก็ไปได้เลยที่สันทรายซอยหกนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมมีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่โบ
ก็ศูนย์เก้าสามค่ะ
เบอร์ร้าน ครับ
หนึ่งเก้าสี่
ครับ
เจ็ดเก้าเก้าสี่ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าสี่เจ้าของร้านโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนะนำโรงกลึงเนาะ
โอเค มีโรงกลึงด้วย
โรงกลึงโชคดำรงสุขค่ะ ที่ปลาเหมือด
ซอยไหนครับพี่โบ
ปลาเหมือดนี่อยู่ซอยสามค่ะเนาะตรงสะพานลอยอะค่ะเลยโรงเรียนไปนิดนึง
ตรงสะพานลอย อ๋อเลย
ก่อนถึงสะพานลอยค่ะ
เลยสะพานลอยป่าเหมือดไปนิดนึง
ใช่ค่ะ ก่อนถึงสะพานลอย
อ๋อ อ๋อทำโรงกลึง
โรงกลึงโชคดำรงสุขนะคะ คว้านเจียทุกอย่างค่ะ ครบระบบค่ะ
พร้อมเลยครบวงจรเลย
พร้อมเลยค่ะพร้อมเลย
โอเค วันนี้ดีใจไหมได้ที่ดินวันนี้รู้สึกยังไง
ดีใจมากค่ะ
ไปเจอที่ดินแปลงนี้ได้ยังไงครับพี่โบครับ
ก็ไปหาดูเนาะแล้วก็โทรไปหา
ครับ ครับ
หาเจ้าของเนาะ
ครับ
อืมก็
ถูกใจ
ถูกใจค่ะพอดีนะถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจก็ซื้อเลย
ใช่
โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบพระคุณพี่โบและคุณแม่คุณน้องมากนะครับครับ
ค่ะ
ขอให้เจริญเจริญรวยๆทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับ